มีคนเอารูปหนูไปด่าประจานในเฟซบุ๊ก หนูว่าจะฟ้องหมิ่นประมาทเขา หนูกังวลมากเลยอยากปรึกษาพี่ทนายโอ อยากทราบเรื่องคดีนี้มีรายละเอียดอย่างไร และจะเริ่มต้นแบบไหนดีค่ะ
คดีหมิ่นประมาทคือการที่บุคคลใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 ไม่ว่าจะพูด เขียน โพสต์ หรือส่งต่อข้อมูลใด ๆ โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ซึ่งกฎหมายไทยบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 326 และถ้าเป็นการเผยแพร่ต่อสาธารณะ หรือในสื่อออนไลน์ จะเข้าข่ายการโฆษณาตามมาตรา 328 มีโทษหนักขึ้น ทั้งจำคุกและปรับ และยังสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้ด้วย องค์ประกอบสำคัญของความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องมีการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 เป็นข้อความที่กระทบต่อชื่อเสียง ทำให้เสียหาย ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ต้องเป็นข้อความเชิงข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้ ไม่ใช่แค่คำด่าลอยๆ และต้องกระทำโดยเจตนา จงใจให้บุคคลอื่นรับรู้ หลายคนยังสับสน ระหว่างหมิ่นประมาทกับดูหมิ่น หมิ่นประมาทคือการพูดถึงผู้อื่น ให้คนที่สามรับรู้จนเกิดความเสียหาย ส่วนดูหมิ่นตามมาตรา 393 คือการด่าทอ ดูถูกซึ่งหน้า หรือในลักษณะที่อีกฝ่ายได้รับทันที เช่น ด่าต่อหน้า โทรศัพท์ หรือแชทด่าโดยตรง ซึ่งโทษจะเบากว่าหมิ่นประมาท ในยุคปัจจุบันการหมิ่นประมาทในโซเชียลมีเดียพบได้บ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ข้อความ คลิป หรือรูปภาพใน Facebook Line TikTok หากเป็นการเผยแพร่ต่อสาธารณะ จะถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท แต่ถ้าโพสต์ในกลุ่มปิด แม้คนทั่วไปเข้าไม่ถึง ก็ยังอาจเข้าข่ายหมิ่นประมาทตามมาตรา 326 ได้เช่นกัน ขั้นตอนการฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาท เริ่มจากการรวบรวมพยานหลักฐาน เช่น แคปหน้าจอ ข้อความ คลิป หรือพยานบุคคล จากนั้นปรึกษาทนายความให้จัดทำคำฟ้อง ยื่นต่อศาล เมื่อศาลรับฟ้องแล้ว จะมีการนัดไกล่เกลี่ย และสืบพยาน ก่อนจะมีคำพิพากษาในที่สุด ข้อสำคัญของคดีหมิ่นประมาทคือ เป็นความผิดที่ยอมความกันได้ หากคู่กรณีตกลงกันได้ คดีก็สามารถยุติลงได้ทันที และผู้เสียหายสามารถฟ้องได้ทั้งคดีอาญาเพื่อเอาโทษและคดีแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายพร้อมกัน สุดท้ายนี้ กฎหมายหมิ่นประมาทไม่ใช่กฎหมายปิดปากประชาชน การพูดความจริงเกี่ยวกับการทุจริต หรือเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ หากทำโดยสุจริตก็ไม่เป็นผิด ยกเว้นเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับประโยชน์สาธารณะ ทั้งหมดนี้คือสาระสำคัญของคดีหมิ่นประมาท ที่ประชาชนควร